สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตามแฟนเพจของตั๊กแตนชลดานะคะ มาแล้วค่ะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะตั๊กแตนชลดาหน้ามนคนสวย นักร้องขวัญใจแฟนๆนิสัยบ้านๆ <laughs> วันนี้นะคะ แต่ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาไม่ได้มาในลุคของซูเปอร์สตาร์หรือว่ามาในลุคของศิลปินหรือว่านักแสดงดาราใดๆนะวันนี้มาในลุคของความเป็นคนบ้านๆนะคะ ตอนนี้แตนอยู่ที่พบพรโฮมสเตย์นะคะ หรือว่าที่สวนภาคินนี่เองนะคะ วันนี้มาพร้อมกับตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือปลาส้มปลาตะเพียนที่ตั๊กแตนทำเองกับมือ ซึ่งวันนี้เนี่ย จริงๆแล้วแตนตั้งใจทำไม่เยอะเพราะว่าตั้งใจทำตาม pre-order ที่รับไว้ เท่านั้นแต่บังเอิญว่าตอนฉ่าตอนหว่านแหมันฉ่าใหญ่ไงบึ๊บมันขึ้นมาทีเดียวพร้อมกันแล้วนึก feel ออกไหมว่าปลาตะเพียนอ่ะเวลามันขึ้นมาถึงฝั่งบ่อปุ๊บมันตายทันทีอ่ะมันใจเสาะอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้นจะปล่อยคืนก็ไม่ได้แล้ว แล้วก็เลยต้องเอามาทั้งหมด แล้วตัวไหนที่เอาขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องทำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกินยอดของ pre-order ที่เรารับไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีเหลืออีกไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่อยากได้ปลาส้มปลาตะเพียนฝีมือตั๊กแตนนะคะณตรงนี้นะคะใครอยากได้ปลาส้มปลาตะเพียนฝีมือตั๊กแตนสั่งได้เลยนะคะ ลูกค้าขาสั่งได้เลยนะคะ ตอนนี้ แตนมาขายแล้วนะคะ ก็คือ1 กิโลนะฮะมี1 กิโลมีตั้งแต่ราคา400 กรัมเข้าไป
ถึง 1,000
400 กรัม 500 กรัม 600 กรัม 700 กรัม 800 กรัม 900 กรัม ถึง 1,000 กรัม นั่นก็คือ 1 กิโล เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าอยากได้กี่กรัมก็บอกไปเลย ขีดละ 19 บาท ขีดละ 19 บาท ใครสนใจนะคะ สั่งสินค้าได้เลยนะคะ กดทักข้อความ inbox มาได้เลยหรือ
ที่ปักหมุดไว้นะคะ
ที่ปักหมุดไว้นะคะ ทักได้เลยที่ปักหมุดไว้นะคะสำหรับปลาส้มปลาตะเพียนฝีมือตั๊กแตนเองนะคะ นี่เลย นี่ คือปกติแตนจะรับ pre-order อย่างเดียวนะ แต่วันนี้มีเหลือนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะขายให้หมดในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวรอรอบใหม่ก็สามารถสั่งจองไว้ได้เช่นเดียวกัน
จ้า
นะฮะสามารถสั่งจองไว้เช่นเดียวกัน สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่อ้อยสวัสดีค่ะ พี่อ้อยเคยสั่งซื้อปลาส้มตั๊กแตนไปยัง
สั่งนี่แหละโอ้ก็รออยู่เนี่ย
พี่อ้อย
คนแรกเลย
พี่อ้อยพี่สั่งแล้วโอนเลิศขอบคุณมาก พี่อ้อยสั่งกี่ตัว
สั่งไปนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ขอบคุณมากค่ะพี่อ้อยน่ารักที่สุดเลย พี่อ้อยหนูจะบอกว่าขาหมูที่พี่เอามามันเป็นขาหมูชื่อดังของ
สั่ง 1,000 กรัม
นางรองใช่ป่ะมันอร่อยมาก
สั่งไป1,000 กรัมค่ะ1 ตัว
1,000 กรัม1 กิโลขอบคุณมากค่ะพี่อ้อยเมตตาน่ารักที่สุดเลย
ชิ้นก็อร่อยมาก
ไปถึงพี่อ้อยนะ พี่อ้อยทอดกินเลยพอดีเลย เพราะว่าแตนอ่ะเพิ่งทำวันนี้แล้วเสร็จตอนเย็นนี้ใช่ไหมทำวันนี้เสร็จตอนเย็นนี้พรุ่งนี้เช้าส่งเลย พอไปปลาตะเพียน ปลาส้มปลาตะเพียนไปถึงมือลูกค้าหรือถึงมือทุกคนเนี่ย มันจะเปรี้ยวกำลังดีเลย แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็สามารถเอาทิ้งไว้ก่อนอีกได้ แต่แตนเชื่อว่ามันกำลังกินกำลังพอดีเลยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งทำเสร็จเดี๋ยวนี้เนี่ยทำเสร็จเดี๋ยวนี้เดี๋ยวส่งพรุ่งนี้เลยนะคะปลาส้มปลาตะเพียนฝีมือตั๊กแตนรับรองรสชาตินัวปลานี่เป็นปลาที่ออร์แกนิก 100% เพราะว่าแตนเลี้ยงปลาจากธรรมชาตินะคะแล้วแตนมีบ่อปลา10 บ่ออยู่ใน area ในสวนภาคินของตั๊กแตนเนี่ยอยู่พบพรโฮมสเตย์นี่แหละแล้วเป็นปลาที่ออร์แกนิก 100% เพราะว่าที่สวนตั๊กแตนเนี่ยไม่ใช้สารเคมีไม่มีสารพิษปลอดสารนะคะหนูตั๊กหลนอร่อยมากๆเลยจ้าเหลือตัวนึงหมดแล้วจะสั่งหนูใหม่นะคะอุ๊ยพี่เบนจ้าขอบคุณมากค่ะเอาไปหลนเหรอคะ
ค่ะพี่เป็นจ้า
น่ารักจังเลยขอบคุณมากค่ะรอบที่แล้วสั่งใช่ไหมคะอร่อยใช่ไหมคะน่ารักที่สุดเลยมาสั่งใหม่เลยค่ะพี่อ้อยมันกำลังกินแล้วแดดเมืองไทยมันร้อนเข้าใจป่ะไปถึงอ่ะเปรี้ยวพอดีเชื่อหนู ไปถึงเปรี้ยวพอดีเพราะเราเพิ่งทำเสร็จเดี๋ยวนี้เนี่ยทำเสร็จเดี๋ยวนี้เสร็จปุ๊บพรุ่งนี้เช้าเราส่งใช่ไหมไปถึงมือพี่พอดีเลยพอดีกินเลยหุงข้าวไว้รอเลยพี่หุงข้าวไว้รอเลยปลาส้มปลาตะเพียนขีดละ19 บาทนะคะมีให้เลือกตั้งแต่400 กรัม500 กรัม600 กรัม700 กรัม800 กรัม900 กรัม ถึง 1,000 กรัมคือ1กิโลนั่นเอง ขีดละ19 บาท1กิโลก็คือ190 บาทนะฮะลูกค้าสามารถสั่งได้เลยนะคะใครอยากได้นะคะ inbox หรือว่าทักข้อความมาได้เลยหรือว่าเขียนด้านล่างได้เลยว่าสนใจค่ะอยากซื้อค่ะอย่างค่ะ1กิโลค่ะ10กิโลค่ะเอาเหมาไปเลยหรือว่าซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่พี่ป้านะอาข้างบ้านก็ได้นะคะ นะคะช่วงนี้นะคะใครที่แบบว่าอยากกินของอร่อยอร่อยฝีมือจากนักร้องคนนี้ตั๊กแตนชลดาทำเองกับมือนะคะรับรองนัวนัวกินข้าวหมดหม้อแน่นอนฝีมือน้องแตนทำอะไรก็อร่อยอ่ะพี่อ้อยมา confirm แล้วพี่อ้อยสั่งซื้อทุกอย่างเลยที่แตนทำใช่ไหมคะ ขอบพระคุณมากๆกี่วันถึงกำแพงเพชรแตนว่ากำแพงเพชรไม่เกิน3 วัน พอดีเปรี้ยวกำแพงเพชรสั่งเลยค่ะ อยู่ขนาดอยู่เชียงใหม่อ่ะไปถึงโอ้ลูกค้าบอกอร่อยมากอร่อยมาก
ใช่ปะ